ช็อปตำบลดอนคา ถนนอู่ทองบ้านไร่ ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด แปด เก้า สอง สอง
ซูเปอร์นาโนไบโอแพลนหนึ่งตรานางงามมิเชล ขวดสีเขียว เสริมสร้างให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง ทนต่อโรคและแมลงศัตรูพืช ช่วยในการแตกราก ทำให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ให้ผลผลิตสูง
ครับตอนนี้เราก็มาถึงไร่แตงกวา ของพี่บุญเลิศนะครับอยู่ที่ ตำบลพังตุ บ้านบ่อละแหงนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในไร่ของพี่บุญเลิศ ที่ พี่บุญเลิศสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีครับวันนี้คุณแม่ก็ตื่นเช้าเนาะ วันนี้ผมมาในชุดหนีน้ำนะคุณแม่ หนีน้ำน้ำท่วมที่บ้านมาชมแตงกวามามามาชมพี่บุญเลิศมาเที่ยวหา มาเยี่ยมเยียน เป็นไงพี่ แตงตอนนี้เก็บได้ไปกี่วันแล้วครับ
ตอนนี้สิบห้าวัน
สิบห้าวันแล้วใกล้จะหมดแล้วเนาะ
ครับ ก็อีกประมาณสิบกว่าวัน
สิบกว่าวันเนาะ
ครับ
อืมหน่อไม้แตง พาไปชมสวนหน่อยนะครับ
ครับ ข้างในเลยครับ
คุณแม่ขออนุญาตนะครับ โอ้ยกล้วยลูกใหญ่อ้วนปึ๊บเลย อ๋อนี่เริ่มเก็บเมื่อเช้านี่เนาะเรามาแต่เช้าเนาะ เมื่อวานได้เท่าไหร่นะห้าร้อยกว่า
ครับเมื่อวานห้าร้อยกว่าโล
เอ๊ะวันนั้นที่ผมเข้ามาได้ตั้งเจ็ดร้อยมันตกไปไง
อากาศมันเย็นมันก็เลยลด
อ๋อช่วงที่มันเย็นนี่นะ
ครับ ปกติก็เจ็ดร้อยกว่า
อ๋อจะชะงักไปใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้มัน แปลงนี้จะใหญ่กว่าแปลงแรกที่ปลูกนั่นนะ
เล็กกว่า
เล็กกว่าเหรอ
ครับ อันนี้หกงาน
หกงาน
ครับ
อืม
แต่นี้แค่หกงาน
<coughs> หกงานตรงตรงนั้นที่เลยปลูกที่ครั้งแรกที่ผมมาครั้งแรกนู้นเมื่อปีแล้วนี่กี่งานนะ
อันนู้นเจ็ดครับ
เจ็ดงานเนาะ
ครับ
ที่ว่าหน้าฝนทำไม่ได้น้ำท่วมตรงนั้นนะ
ครับ ท่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงได้เลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวก็ลงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บต่อเลยนะเก็บตรงไหนตรงนี้เหรอ
เนี่ยครับ
เออเดี๋ยวผมช่วยเก็บนะเก็บไปคุยไปนะ
ครับ
ยัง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 ขนาดนี้เก็บได้ยังพี่
ก็ยังเล็กอยู่ครับนี่ครับ
ยังเล็กนะ
ต้องรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้
อืม อ๋อขนาดนี้นะ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจไม่ค่อย
ขนาดนี้ลูกกำลังดี
นี่มันกระทบหนาวเลยชะงักไปนิดนึง
ครับ กระทบหนาว
อืม
<coughs> อากาศมันเย็น
ครับครับ
ถ้าอากาศไม่เย็นมันจะเยอะกว่านี้
อืม
ปกติมันจะเยอะกว่านี้ ในรุ่นนี้เก็บได้ทั้งหมดเลย
ครับ
เนี่ย ปกติก็มีน้องมาช่วยกันเก็บ เก็บประมาณสี่คน
สี่คนวันนี้วันนี้มีมาไหม
มาครับเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวมาใช่ไหม
ครับ
ผมมาเช้าเกิน
<laughs>
<laughs> มาเช้าตรู่เลย
ตอนนี้ผมเพิ่งจะเก็บคนเดียวครับ
ครับเพิ่งจะเริ่มเนาะ
ครับ
ครับเก็บเรื่อยๆนะพี่ ผมจะเก็บให้ก็กลัวจะเก็บผิดเก็บถูกอีก
<laughs>
ไม่ได้สเปค แต่แตงก็ลูกตรงดีนะไม่ค่อยคดนะ
ครับ ถ้าอากาศไม่เย็นมันจะไม่คดเท่าไหร่เลย
คดน้อย อืมถ้าอากาศเย็นจะเริ่มคดสิเนี่ย
ครับ จะเริ่มมีอาการ
ดกนะมันยังยังเยอะนะพี่เนาะ
ก็อย่างน้อยๆก็อีกสิบกว่าวัน
โอ้ ก็เก็บได้เป็นเดือนนะประมาณเดือนไหม ถึงไหม
เกือบเกือบ
เกือบเกือบเดือนนะ
ยี่สิบแปดวัน
ครับ
ที่เคยเก็บ
ครับ พี่เก็บได้เรื่อยนะเก็บเข้ามาเลยที่ที่ที่พี่เคยเก็บ
ครับ
ผมดูข้างนอกกันแล้วกันเข้าไปสองคนคงจะแน่นเนาะ
<laughs> ที่มันแคบ
ที่แคบปลูกแล้วก็ปลูกซ้ำได้นะพี่
ครับ ซ้ำได้อีกอีก
ได้อีกใช่ไหม
ครับ อีกสองครั้ง
อ๋อได้สามครั้งแล้วก็เปลี่ยน
ครับ แล้วก็เปลี่ยน
เมื่อก่อนเห็นพี่ปลูกข้าวโพดอยู่เนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
อืม
เปลี่ยนแบบเราไม่ปลูกซ้ำ
อ๋อแต่แต่แตงนี่ปลูกซ้ำได้สามครั้ง
ได้สามครั้ง แล้วก็ย้าย แล้วก็ปลูกอื่นทิ้งไว้ก่อน
ย้าย ครับ ใช้ค้างเก่าไม่ต้องใช้ผ้าใบเก่าเนี่ยใช้ผ้ายางเก่า
ครับ พยางเก่าใส่น้ำหยดชุดเดิม
ใช้น้ำหยดเช่นเดิม
ครับ
ประหยัดดี พวกดินพวกอะไรไม่มีปัญหาใช่ไหม
เพราะเวลาจะปลูกก็เอานาโนคลีนนะ
อ๋อใช้นาโนคลีนคลุก
ครับ รองพื้นแล้วก็
อ๋อคลุกดินก้นหลุมมันนะ
ครับ คลุกแล้วก็ใส่ดินให้เข้ากัน
ครับ มองไม่ค่อยเห็นข้างนอกเนาะแต่อ๋อเขาเก็บทำค้างอย่างนี้เขาต้องเก็บข้างในเนาะ
ครับ ถ้าอยู่ข้างในมันเห็นชัด
ใช่อยู่ข้างนอกจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผมดูแล้ว
ครับ
แต่ข้างในถ้ามองข้างในจะเห็นชัด นี่โอ้มองเห็นเหมือนกัน ตอนนี้ได้โลเท่าไหร่ครับพี่
ช่วงนี้อยู่แค่สิบกว่าบาท
เหรอ
ครับ
<coughs> ช่วงแรกๆได้ดีไหม
ผมเคยได้ยี่สิบครับ
โอ้โหแต่ได้ช่วงยี่สิบเยอะๆก็ดีเนาะ
พอดีตลาดน้ำท่วมช่วงเนี้ย สี่มุมเมืองน้ำท่วมครับไปไม่ได้
น้ำท่วม เขา วิ่งไปไม่ได้ใช่ไหม
ครับเขาก็ไปลงที่ราชบุรี
อืม ถ้าเข้าสี่มุมเมืองได้คล่องๆเนาะ
โอ้
เฮ้ยแตงลูกใหญ่ๆอย่างนี้เราไว้ทำพันธุ์ได้ไหมพี่
ไม่ได้ <laughs> ครับ
ไม่ได้เหรอ อืมลืมเก็บหรือไงมันใหญ่
มันไม่ได้เดินร่องนอก
<laughs> ไม่ได้อ๋อเก็บแต่ข้างในเนาะ
อ๋อ ครับ ก็เลย
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาไว้ใช้ไปขายไม่ได้เอาไว้งี้แหละ
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินตลาดไม่เอาอีก
<laughs> ครับ
เด็ดมาดูได้นะ
ครับเด็ดนะ
เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร
ลูกใหญ่เลยอ่ะโอ้ถ้าใหญ่เต็มที่จะขนาดนี้นะพี่เนาะ
ครับ
เราก็โอ้โหเสียน้ำหนักเยอะนะเนี่ยเราไม่ได้แตงเต็มที่เนี่ย
เพราะมันก็มีบ้างอะที่จะต้องลงนะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าถ้าเราไปขายได้ขนาดนี้หมดก็ดีนะพี่เนาะ
โอ้โห
โอ้โหไล่ไม่รู้กี่ตันเลยนะ
ไม่กี่โล ไม่กี่โลก็ได้กิโลแล้ว
เนี่ยนี่อีกลูกนึง
ครับ
เอ๊ะลูกนี้ได้ไหม
ได้
เนี่ยเนี่ยยังได้เนี่ยพี่
ได้ครับยังได้อยู่
เดี๋ยวนี้ผมเก็บไปดูก็แล้วกัน
ครับ อันนี้มันเป็นแตงใหญ่เลยไง
ครับ
ราคาก็ถูก
อืมแตงใหญ่ราคาถูกเขาไม่ค่อยทานกันนะ
ครับ
คนกินเขาจะกินลูกเล็ก
เอาลูกดีๆ
ๆลูกดีๆสวยๆแต่ปีนี้รู้สึกพี่ได้ราคาดีปีแรกที่พี่เรียกผมมามาดูครั้งแรกที่ปีแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ที่ว่าได้ราคาดีแต่แตงไม่ดีอ่ะ
ตอนนั้นแตงมันได้น้อย
เออแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งที่มาเจอผมแล้วแตงดี
ครับ ตอนนั้น
ราคาไม่ดีอีก
ราคาถูกอีก <chuckles>
เออตอนนั้นได้แตงตั้งกี่ตันนะตรงนั้นนะ
ทั้งหมดได้สิบตันกว่าๆ
สิบตันเลยนะ
ครับ
เจ็ดงานเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็น่าจะได้สิบตัน
ไอ้หกงานนี่ก็น่าจะได้นะ
ครับ ตอนนี้หกตันเก้าร้อยแล้ว
ตอนนี้เป็นหกตันเก้าวันนี้ก็ทิ้นเจ็ดตันแล้ว
ครับ วันนี้ก็เจ็ดกว่าๆแล้ว
โอ้ยได้อยู่แล้วอีกสามตัน
ครับ
<laughs> เกินใช่ไหม
น่าจะเกินสิบ
เออน่าจะเกินสิบตัน
ครับ น่าจะเกินสิบตัน
สบายใจนะพี่เนาะ
ครับ <chuckles>
ได้ราคาหน่อยปีนี้เออ
ช่วงนี้ราคาก็ยังพออยู่ได้
อืมนี่แหละเพลิดเพลิน
ครับ
พี่มาหาคนมาช่วยเก็บเยอะๆดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องก็มาช่วย
เหรอ
ครับ
เอามีแต่น้องเหรอ
ก็ทำกันเอง
แล้วแล้วแฟนนะ
โอ้แฟนยังหาไม่เจอ <chuckles>
อ๋อเพิ่งรู้ว่าพี่บุญเลิศเนี่ยเป็นหนุ่มโสด
ตอนนี้
ที่อยู่อยู่กับน้องสาวเนาะ
ครับ น้องกับหลานกับ
อ๋อนั่นสองคนนะหลานนะ
ครับ
อ๋อโอ้พี่เก่งนะเนี่ยเป็นหนุ่มทำงานทำไร่แตงได้ขนาดนี้สาวๆก็แอบชอบเยอะที่เนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ออกไปดูเลย <laughs>
<laughs> เออมาทีไรก็เห็นเข้าแต่ไร่เย็บเย็บเย็บเนาะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เข้าไร่อย่างเดียว
ไม่ได้ทำเลยเข้าไร่อย่างเดียวตรงนี้จะปลูกแตงต่ออีกแล้วถ้าแปลงนั้นพี่จะปลูกอะไรครับ
คิดว่าจะปลูกพริก
เป็นพริกเหรอพริกจะผัดทันพ้นน้ำมันเดยุ
ครับ พ้นครับพ้น
พ้นเนาะ
ครับ
พอถึงหน้าน้ำก็หมดพอดี
ก็พอดีหมด
อ๋อ
เดี๋ยวลุงน้อยมาดูตอนปลูกพริก
ต้องต้องมาอยู่แล้วผมก็ผ่านอยู่เนี่ยพี่ก็ผมก็ต้องเอาเอานาโนมาให้พี่ประจำอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็โทรกริ้งกริ้งเนี่ยอ่าจะหยิบนะผมถือลูกใหญ่แล้ว
ใช้ ใช้นาโนแล้วจะติดใจ <chuckles> ครับ
ติดใจเลยครับ
ติดใจ
ติดใจสบายใจเนาะ
ครับ สบายใจเรื่องเคมีอะไรก็ไม่ต้องกลัว
เห็นพี่ฉีดไม่เห็นคุมอะไรเลยเดินจืดจืดจืดเมื่อวานก่อน
<chuckles> ไม่ต้องคลุมแล้วเพราะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเคมี
เออ อ่ะพี่แตงเนี่ยปลูกมากี่วันมันถึงจะออกลูกแล้วพี่
สามสิบวันครับ
สามสิบวันเริ่มเก็บได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เริ่มเก็บ เริ่มเล็มๆได้แล้ว
ถ้าถ้าถ้าลูกแบบขนาดเนี้ยพี่ ขนาดเล็กๆประเดิมอย่างเงี้ยไอเอออย่างเงี้ยมันจะได้จะกี่วันจะได้เก็บ
ก็ไม่เกินสิบวัน
ไม่เกินสิบวันเนาะ
ครับถ้าเราเห็นลูกรุ่นนี้แล้ว
ถ้าถ้าเห็นลูกแล้วนะแบบนี้นะ
ครับ
อ๋อ แบบนี้ไม่เกินสิบวันลูกเล็กๆแบบนี้
ครับ
อืมมันก็ออกดอกเรื่อยไป
ครับ ถ้าอากาศไม่เย็นตอนนี้มันก็ยังออกดีอยู่
อืม อ๋อถ้าเย็นมันจะชะงักนิดนึง
ครับ ชะงักจนกว่ามันจะปรับตัวได้
แต่ให้มันปรับตัวใช่ไหม
ครับ
ครับ อืม แล้วที่ลูกใหญ่สุดอย่างนี้ถ้าเราไปขายจะได้ได้ราคาไหม
เขาไม่เอาแล้วครับ <laughs> ครับใหญ่เกิน
ไม่เอาเลยเหรอ โอ้เราต้องรีบเก็บสิเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าหลงก็ขายไม่ได้ <laughs> โอ้ยผมจะได้น้ำหนักเนาะ
ครับก็ต้องทิ้งแล้ว <laughs> ครับ
อือหือ
มันเก็บไม่หมดมันยังไงก็เก็บไม่หมด
เออ มันออกดีอะ แตงกวาที่อื่นนะพี่ผมไปดูบางที่นะสูงแค่เอวแล้วเนี่ยเนาะ ยอดเหลืองออกดอกกระจิกกระจักแล้ว
อ๋อ ครับ
ของเรานี่ท่วมหัวเลยนะ
เมื่อก่อนของผมก็อย่างนั้นแหละ
เหรอ
ครับ
นี่ยังมีนะขับรถผ่านมายังมีบางแปลงที่ยังเตี้ยๆอยู่นะ
อ่า พอมาใช้นาโน
ออกดอกเต็มแต่ลูกไม่ใหญ่
ใช้นาโนชุดนี้แล้วส่วนมากจะข้ามหมดเลย
อ๋อ
<laughs> ข้ามค้าง
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสอบถามเรื่องปัญหาแล้วก็จะแก้ปัญหากันยังไง เรื่องแตงที่ ที่เคยมีปัญหาที่เขาแก้มาแล้วก็ มาประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้แล้วก็ตอนนี้เจอ เขาเรียกอะไรสะดุ้งหนาว <laughs> กระทบหนาวครับตอนนี้หนาวลงมาวันนี้ครับก็เลยเมื่อวานนี้ก็มา ชะงักไปนิดนึงเดี๋ยวจะแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามานะครับ
มันต้องคัดแยก
แยกเนาะ
แบบนี้ใช้เกรดดีมันถึงต้องแบบนี้
เกรดดีเลยนะ
ครับ ถ้าแบบนี้มันก็ใหญ่แล้วคัด
นี่ต้องไปอีกไซส์หนึ่ง
ครับ